เราเลยแค่นั้น
อ๋อเนี่ยเด็ดเริ่มอะไรว่าก็เองนี่ไม่เดี๋ยวต้องให้เปิดล็อกก่อนนี่ จ่ายก่อน
ที่ไหนวะ มันกัดตัว
แต่นู่นก็อนุมัติแล้วนู่นเอาไปเอา
เนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวต่อจ้าไปรับ
ตัวเจ้าตัวเนี้ยว่างๆไปเลยก่อนไป ว่างๆนี่ไปเลยก่อน ตอนนี้ไม่ก็ไป
เนี่ย
ถ้าไปอย่างนั้นนี่นะอย่าแต่ข้าวไปเปลี่ยนนี่นะยังไม่รู้เดี๋ยว
โย
มันจะ
อยู่คงโลที่ละเป็นผล
โอ้ก็ไม่เจ็บเลยกันนั้น
เปิดเองนะ
เออแต่มันกันนั้นไม่ใหญ่กะลาตี้อะ
ตา ยา
ไม่ใหญ่กะลาตี้เยอะนั้น
เนาะ
ไปเลยดิไป
อยู่กว่ามือใช่ไหม
อากาศนี่
ไปไหมไปเลยไปแป๊บเดียวไม่เจ็บนั่นนี่
โตโยต้าเอ้ยดู บริการละ
ตอนนี้ตึงอยู่ด้านนู้น ที่ซอยครับ
เดี๋ยวมันไปออกแต่ตรงไหน
มันมีวัวแมคโครเลยตรงนี้
ไปเลยเด็กๆไป
ด้วยฝากเดี๋ยวฝากคน ฝาก
นั่นนี่ไป
ยา
นั่นนี่ไปเลยโกดเลย
มันเป่าเรียนไปเลยนี่
ตัวบอก บอกเราไปเลยถึงก็บอกว่าปั้น ล่วงเด่นน้องก็เด่นก็โอนเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่โอนก็จอนนี่
ตึงไงอย่างนั้นล้อเลย
มัน
บอกว่ายก
มัน ไม่ไปเลยคนนี่ไม่มันไม่ก็ไม่ที่ให้ไม่
ไป ไป ตีกันแล้วผมนะตาเรา
ตัวตั้ง
วันนี้ตั้งหลัง
ออกรอครับ แล้วก็ไม่ใจวิ่งดินนี่ลากวงก็วิ่งปั๊มวิ่งขี้ยางวิ่ง หาที่กันไปตายแล้วนี่เก็บเร็วนี่
กี่ดำก็
ขึ้นมา
ไม่ตึง
เอาเลยเลยเอาอีกที่กว่าน้องเลย ได้กันนี่ได้กี่ที่ปงนี่เลยนะ
มันคูดกำลังคุดมันเลยจริงนะ
ได้ถึงวันโอ้ยว่าจะ
นั่น
พี่โป้ง
โอนไม่
มึงจอดรับเลยเลยมึงต้องไปนู่นกูตุ้นกันนะกว่ากูได้เลยดีนะแต่เดี๋ยวคลิปนู่นตุ้น แป๊บเดียวกูเล่นตุ้นแล้ว
แต่ต้องเลย
เล่นน้อยอ่ะในพวกแกกล้วยอยู่เนาะ
เล็กน้อยยังไม่
ไม่นัวเลยนะครับ
มันเชื่อม
เอาครับ100,000ไม่ต้องต่อรองครับเอาไป
ไปจนมันผมเลย
<laughs>
ลูกครับ
มันล็อกเองไหม
เป็นชูไม่ล็อกมันล็อกเอง เต้ามาไม่ใช่กิ๊บเลย
ไม่ได้คุณนะไป
จำได้ไหมพี่
ไป
ยังกูจำได้ไม่เป็นเลยหน่อยวะ ยังไม่กูจำได้ไม่เป็นเลย ดีว่าคนไหนมาพูดนะ
กูมาดูจ้างไม่กูตอนเก๋เลยเนี่ยกู
เจือมือ ไอ้กูไม่โดน
เอาครับแสนหนึ่งมายกไปเลยครับ
เดี๋ยวไหนนะไม่โดนนะ
เดี๋ยวมีสไปเดอร์แมนด้วยครับนี่ครับสไปเดอร์แมนครับ
ต้องไป ได้บ้านมีได้แล้วเลย ได้ ไปได้บ้านมีได้แล้ว
ครับมาดู เขาใส่โซ่ครับ
มันนู่นไม่ได้มันไม่มีพวกเต้า
เนี่ยตอนนี้พักอยู่ครับ ดูครับใช้เวลากี่นาทีครับ
ที่นี่ครับ อะไรเด็กอะไรซุปเปอร์เอ็กซ์เอ็กเอ็ม เอ็กเอ็ม เบอร์เดียวราคาต่อได้ อ๋อไม่รู้
นี่เลย
อันนี้ตามร้าน
ได้
อะไร
อีกตัวนี้ก็
โอ้ตามร้านเนี่ยเราที่ว่าเขาอยู่กันไม่รู้ตามร้านเนี่ยนะเรื่อง
ข้อมันขาด2อันนะครับนี่ครับ แล้วก็ตัดออกครับแล้วก็เปลี่ยนใส่อีก2อัน ฮะ อ๋ออยากลงคลิปครับอ๋อ <laughs>
อ๋อโรงเรียนที่
3 เดือนอาจจะมี1ครั้งครับของแกครับนี่ครับ
เล่นมาวะ
ดีก็ว่าใกล้ไหมนี่ ดีก็ว่าใกล้ไหม
หนึ่งนี่ครับ100,000 100,000ไม่ต้องต่อรองมายกได้เลยครับ <laughs> ตามแท่นเอาไปเลย
เดินโซ่นี่ก็อ๋อนี่ก็ไม่ต้อง อ๋อโซ่นี่ต้อง ต้นข้างด้วย ก็พ่อโอ้เดี๋ยว นี่แกก็ย้อนตัวนี้ก็
ที่แบบที่
มันต้องเร่ง ต้องเร่งเลยทำก้อนเอาต้นมันออกต้นได้แค่นี้ นี่เดี๋ยว
เงินเดือนยังไม่ออกครับเดี๋ยวเงินเดือนออกเดี๋ยวเป็นที่ลูกโซ่ไปเลย
<laughs>
ได้
ประมาณรายวันครับช่วงนี้
เดี๋ยวนู้นแกแบบไหนก็ผมมันนู้น เดี๋ยวผมมางัดที่แบบนี้ แต่แกนุกไม้แกกันนู้นได้เลยกันเดี๋ยว งานกันนี่ล่ะ
ไม่ได้ทำไรว่าง
แต่ผมมึงอัดนี่จ่าพี่ จะเพื่อแกเอาก็ได้บ้างครับจ่าพี่ปัน ผู้ป่าไหวบ้านแล้วจ่าพี่ตรงนี้ว่าจ่าพี่ป่าข้าบ้าน ถ้าเป็นปืนของกินแค่ได้เลยวะ
ร้อนไหมจ๊ะ
รถไม่จังถ้าจังไม่รถก็เราไม่ยืนเลยอยู่นี้นี่
เฮ้ยเที่ยวรุดว่าแบบนี้นั่น
<laughs> ยังไปได้เลย อันนี้นั่นอยู่ไปเลย นี่ครับหลังจากโซ่เข้าในร่องแล้วนะครับ ก็ต้องเอาไม้มารองตรงนี้ครับ แล้วก็จะ เลื่อนด้านบนนู้นลงมาอีกครับเดี๋ยว ลูกพี่ก็จะใส่ครับ
เอา เดี๋ยวคนยักษ์เดี๋ยว
โอ้
เอา
ว้าวเฮ้ยนะ
สามโอ้
ลักหยิบหมอนแต่ลักอยู่แต่กุกกี้เดี๋ยวงไม่ได้แต่เนี้ยแต่ลักกัน
ดูด้านล่างดูจากนั้น
แต่ลักอยู่แต่กุกกี้งเพื่อแต่เนี้ย ได้
เลย
ไปหลังดูมันย้อนอยู่
แต่นี่เดี๋ยวเรานั่งลงรอไหม
ลงรถแล้ว ลงนี่ โยไม่
โรลเลอร์โรลเลอร์มัน เอ็กซ์โฮม
ต้องตัว โอ้ยยุบดู ไม่ดิ ไอ้ ตั้งโซ่ต้องตัว แล้วไอ้เขาไปกับก่อนตีไป
โรลเลอร์มันขี่อยู่บนโซ่ครับ ตีเข้าไปครับตีที่เป็นแท็กนะครับ ตีที่เป็นแท็กเลยครับ เข้าเลยครับ
นั่งไปไม่
ครับ ครับครับ นิดเดียวครับนิดเดียวครับ
นี่ก่อนนี่ก่อน นี่ก่อน นี่ก่อน นี่เดี๋ยวละ
ลงกลางคุณรัก
อ่านะ
เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว
เร็วไม่ อันนี้ก้มลงว่าเลยนะ
เข้าแล้ว เข้าแล้ว โอ้ ตอนนี้ระเนระนาดหมดแล้วครับพี่น้อง คือว่าช่างทำโซ่ยังไม่กลับครับ ช่างแอร์มาอีกแล้วครับนี่ครับ <laughs> ช่างแอร์ครับ <laughs> สองช่างมาเจอกันครับ <laughs> นี่ก็ใส่โซ่ใส่สลักเสร็จแล้วนะครับ ก็จาบีก็เรียบร้อยแล้วครับ ที่ตรงนั้นนะครับ อัดจาบีเรียบร้อยแล้วครับ ก็เชื่อมบูชครับ เชื่อมสลักนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่างโซ่ยังไม่ได้กลับนะครับ ช่างแอร์มาอีกแล้วครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ